สวัสดีเจ้าเปื้อนๆเป็นจะได้กันพ่องไผจะไปเจื้อทอมมี่ไม่ได้จุนะว่าใน COPENHAGEN จะมีอิตาลีซ่อนอยู่ในเมืองทั้งเมืองเจ้าเปื้อนๆเขาก็ย่างจากสถานีรถไฟ Sydhavn ไปประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีในจากบ้านทอมมี่นี่เจ้า ทอมมี่ก็จะพาเปื้อนๆไปแอ่วกาดที่ไหนวันนี้ อย่างพาหิมะไปกับเจ้าเขาเรียกว่ากาด Supermarco กาด Supermarco นี่นะก็จะเป็นกาดอิตาลีที่ใหญ่ที่สุดในสแกนดิเนเวียเลยเจ้า เข้ามาแล้วหอมกลิ่นชีสเลยฮอหอมฟุ้งเลยเจ้าเปื้อนๆร้านกาแฟเก๋ๆก็น่านั่งขนาดเจ้าเปื้อนๆเหมือนเขาไปนั่งจิบกาแฟที่กรุงมิลานเลยเจ้า ไอติมขนมปังเค้กก็มีหนาเปื้อนๆนักขนาดเจ้า พอแล้วกะพิซซ่าทอมมี่ชอบมาสั่งที่นี่นะเจ้าปิกบ้าน ราคาก็หกสิบห้าโครนอะเนาะ ทอมมี่ชอบมานัดเปื้อนๆที่นี่เลยเจ้า บรรยากาศน่านั่งขนาดเจ้าเปื้อนๆมาพอได้เนอไผตีไก่อาหารเดนมาร์กก็มากินที่นี่ได้เลยเจ้าเปื้อนๆมัดรวมแหล่งวัตถุดิบเนี่ยอาหารอิตาลีที่ดีที่สุดในเดนมาร์กที่นี่เลยเจ้า Supermarco เส้นพาสต้าแปลกๆก็นักขนาดหนาเปื้อนๆมาพอกะ น้ำองุ่นของผู้ใหญ่นี่ก็มีนักขนาดเจ้าเปื้อนๆพอแล้วกะ เปรี้ยวปากขนาดเจ้า เส้นพาสต้าแปลกๆบ่เคยหันก็ได้หันอีไหนเปื้อนๆพอแล้วกะชีสอุ้ยน่ากินขนาด ของนักขนาดเจ้าเปลือปะเต๋อไผมีเวลาก็มาแอ่วพอได้เน้อเปื้อนๆน้ำองุ่นแปงๆก็น่าจิ้มขนาดเปื้อนๆพอแล้วกะ เปรี้ยวปากขนาดเจ้าเปื้อนๆขอสักกำลอในจิ้มน้ำมีฟองนี่ลอฟรีนะเจ้า ลำขนาด อันนี้จะเป็นบัตรจิ้มน้ำองุ่นของผู้ใหญ่นะเพื่อนๆแต่ว่าเราต้องเสียตังค์นะลำขนาดเจ้าเหมาะ จะได้ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่กดหัวใจแล้วก็ติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มาบอกทอมมี่ตอนนี้เจ้าว่าเป็นจะได้กันพ้อง สวัสดีเจ้า